สวยมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ มาแล้วครับพี่น้อง วันนี้พี่บุ๋มมาส่งนะครับ
โอ้
ถือกระเป๋าหน่อยมาพี่น้อง นี่ สวยมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ สวยมากค่ะ
ไอ้แม็ก
ไอแม็กตื้อไอแม็ก ไอแม็กเลย
ว้ายมันบอกว่า
ตลาด
ปากมึงไว้ เสียงตบเงินหัวลงรถมา ตอนละอายมานี้
อายฉัน
ขอบคุณพี่น้องนะขอบคุณพี่น้องสุขสุขคนพี่น้องเอาเราเบียร์กินกินไม่ได้เด้อล่ะเบียร์กินไม่ได้
สวยมากครับ
ไอเบียร์เยี่ยกินไม่ได้แต่เยี่ยกินแต่เยี่ยเงี้ยนะ
มงกุฎพ่อจ๋าซื้อให้พี่น้อง
โอ้ย มันบริเกี่ยวกับกินเบียร์ มันเกี่ยวกับอารมณ์มึง
กูคือใช่โบกูโบนี่นี่เรื่องสมุนนี่ก็เป็นแบบนี้เห็นผู้ชายแบบนี้เราไม่หัว
กูว่า พ่อแม่นดอก
คือได้มงกุฎปะการังคือแท้
กูเห็นเอร้อยหลายมึงน่ะขึ้นซะนี่
ว่าหลายก็มือนี่
รู้จักปะการังไหม
กูอยากมักร่วมกันยัดเขากูเรียกเรา
ฮะ มีไดโนเสาร์
ยัดโค้ยเขาน่ะวะ
ว้าย
พ่อยังพ่อยังไม่ฉีดโบท็อกซ์เลย
ขอบพระคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่มอบให้แก่คุณตลกนะครับขึ้นในผมกำนันแพ้แม่ไปท่องสาวจงอ่างร่องละไม่ใหม่ที่สานะครับ
พ่อฉีดโบท็อกซ์ พ่อไม่มีเวลา
ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกคนเด้อให้ความรัก
เอ้า
อะไร
ผู้อื่นก็มีคนมีคนมีอย่างมีนางมีเธอหอดกูคือไป
หกสุขุสุคนนะครับคำบอกคำจ่าใดการแสดงใดสุภาพ
สวยมากครับวันนี้สวยมาก
ไม่ไหนอีกไม่อย่าง
ขนมเจียบกุ้งกูไปไหน
ขนมเจ็บจงอางเอาไป ที่จงรักไปเลยเรียบร้อยเลย
กูน้ำเหยียบข้อมึง
โอ้ย โอ้ยความสวยดาวว่าอะไรมันกับห่วงไม่ยี่กระไร
ครับคำบอกคำจ่าใดสุภาพนะครับขอโทษขออภัยที่พอที่แม่เขาล่ำกันละกันนะครับอยากให้แฟนๆมีความสุขมากๆในการรับชมหมอลำเสียงวิหกในคืนนี้ครับเป็นแฟนที่รักครับพี่น้องครับประชาสัมพันธ์เด้อมือนี้คณะกรรมการเฮ้าที่พอคณะกรรมการที่เพิ่นเอาบาทเขามาให้นะครับตอนนี้ลูกหลานเอามาครบแล้วนะครับเขามารับเอาเงินเด้อพอเด้อเขามารับเอาเงินหลังเวทีนะครับพี่น้องครับให้พี่น้องมีความสุขหลายๆด้วยกันเบิ่งหมอลำในมือกันแล้วกันครับและช่วงนี้ครับพาแฟนๆไปพบกับ
มงกุฎงามแฮงพี่น้อง วันนี้เสียงไม่ออกหน่อยนะคะ เสียงไม่ออกเลยว่าซั่น ลงแสแล้วบัดนี้ ลงตุลา
ศิลปินนางเอกน้อยเสียงเป็นตะสะออนหลายน้องอาอายสกุณาพร
อีหล่าน้อยขึ้นก่อนพ่อจ๋าครับพี่น้อง สคริปต์ปรับใหม่นะครับผม อีหล่าจะขึ้นก่อนพ่อจ๋าซุมื้อเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ขออภัยพี่น้องทางบ้านด้วยนะครับผม อีหล่าเสียงบ่ออกว่าซั้นพี่น้อง สวยมากครับผม สวยมากพี่น้อง ชุดนี้สวยมากพี่น้อง เลยค่ะสวัสดีค่ะ มาแล้วครับพี่น้อง วันนี้พี่บุ๋มมาส่งนะครับ
โอ้
ถือกระเป๋าหน่อยมาพี่น้อง นี่ สวยมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ สวยมากค่ะ ไอ้แม็กตื้อไอ้แม็ก ไอ้แม็กเอ้ย
ว้ายมันบอกว่า
ตลาด
ปากมึงไว้
มา
เสียงตบเงินหมอลงรถมา
ก็ดีแล้ว
ตบแล้วอายวันนี้
อายฉัน ขอบคุณพี่น้องนะขอบคุณพี่น้องสุขสุขคนพี่น้องเราเบียร์กินกินไม่ได้เด้อล่ะเบียร์กินไม่ได้
สวยมากครับ
เอาเบียร์เบียร์กินไม่ได้แต่เบียร์กินเบียร์เบียร์
มงกุฎพ่อจ๋าซื้อให้พี่น้อง
โอ้
มันบริเกี่ยวกับกินเบียร์
เนี่ย
มันเกี่ยวกับอารมณ์มึง
กูกูคือใช่โบคือโบนี่นี่ แต่สมุนนี้ก็เป็นแบบนี้เห็นผู้ชายแบบนี้อยากได้ผัว
กูว่า พ่อแม่นดอก
คือได้มงกุฎปะการังคือแท้
กูเห็นเอร้อยไหลมึงน่ะขึ้นใส่มือนี่
หลายก็มือนี่
รู้จักปะการังไหม
กูอยากมัดร่วมกันยัดเขากูเรียก
ฮะ มีไดโนเสาร์
ยัดโค้ยเขาเนี่ยล่ะ
ว้าย
พ่อยังพ่อยังไม่ฉีดโบท็อกซ์เลย
ขอบพระคุณเงินรางวัลผู้ติดตามที่มอบให้แก่คุณตลกนะครับขึ้นในผมกำนันแพ้แม่ไปท่องสาวจงอ่างล่องละเมอหน่อยที่สานะครับ
พ่อฉีดโบท็อกซ์ พ่อมีเวลาลูก
ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกคนเด้อให้ความรัก
เอ้า
อะไร
ผู้อื่นก็มีคนมีคนมีหยังมีนางมีพ่อหอดกูคือไป
ผมสุขุสุคนนะครับคำบอกคำจ่าใดการแสดง
เดี๋ยว
สวยมาก
ใด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับวันนี้สวยมาก
เป็นยังอีก
ไม่หยัง
ขนมเจียบกุ้งกูไปไหน
ขนมเก็บจงอางเอาไป นี่จงรักไปเลยเรียบร้อยเลย
กูน้ำเหยียบข้อมึง
โอ้ย อุ้ยความสอยดาวว่าอะไรมันกับห่วงไม่ยี่กระไร
ครับคำบอกคำจ่าใดไม่สุภาพนะครับขอโทษ